อ่าสวัสดีครับพบกับผมอ่านิรัตน์ ปัชชาลีนะครับนะหรือไซคาเรคคอร์ดนะครับนะหรือ ทางช่อง YouTube กับไซคาเรคคอร์ดวงเล็บช่องสองกับอีก อ่า ช่อง YouTube ไซคาเรคคอร์ดนะครับนะผมจะลงคลิปต่างๆหรือคลิปทั่วไปหรือคลิปเพลงนี้ทางช่อง YouTube ไซคาเรคคอร์ดวงเล็บช่องสองนะครับนะ ส่วนใน ช่อง YouTube ไซคาเรคคอร์ดซื้อนี่ผมจะลงเกี่ยวกับงานรับจ้างทั่วไปนะครับนะ ต่างๆนานาของผมนะเกี่ยวกับงานอย่างเดียวนะถ้าพูดได้ <coughs> เอาเอาช่องผมไปบอกแบบวุ่นวายให้งานผมเสียหายนะผมบอกเลย ผมมีแจ้งจับลิขสิทธิ์ทันทีเลยนะครับนะ อ่าเพราะผมไม่ได้ทำค่ายเพลงผมทำช่องทางต่างๆนานาเพื่อรับจ้างพวกผมลงทุนซื้อกล้องซื้อทุกอย่างนี่เองนะครับเป็นการลงทุนเงินตัวเองทั้งนั้นนะครับนะบอกไว้ก่อน มือสีมาเขียนเพลงอ่ะเฮ็ดดีปานใดก็บ่ได้ใจเจ้านะครับนะ ก็เขียนเองแต่งเองก็คือสิร้องเองนะครับเพราะไม่ได้เขียนให้ใครเบิ่งแล้วคือสิบ่มีผู้ใดเด็ดทำผมละเสียงนี่ สิให้อายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า สิให้อายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า คนที่ดีคือสิบ่แม่นอ้ายดอก เห็นแต่น้อง มองแต่เขา บ่เคยมองอ้ายเลย สิให้เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดนำปานใด น้องก็บ่เคยละเห็นค่า สิให้ตายเกิดใหม่สั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า สิให้อายตายเกิดใหม่สั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า คนที่ดีคือสิบ่แม่นอ้ายดอก มันคือมีแต่ เขา อ้ายคือมางึดแท้ น้อง สิให้ตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า สิให้อ้ายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า สิให้อ้ายตายเกิดใหม่ซั่นบ่ มันจังสิได้ใจ เจ้า อ้ายคือมาเงินแท้ น้อง กะเพลงอ่า เฮ็ดดีปานใดก็บ่ได้ใจเจ้านะครับนะเขียนเองโดยผมนายนิรัตน์ ปัดชาลีนะครับนะ แต่งเองร้องเองนะครับนะคนบ้านสังแสนเท่านี้นะครับเขามา เบิ่งได้นะครับนะหรือเขามาอยาก จะได้เพลง มาซื้อกับพ่อมีขายนะครับนะเขามาเบิ่งได้นะครับนะหันอยากมาซื้อนะครับนะผมก็เขียนเพลงขายนำคือกันนะครับนะ เพลงใดที่ผมมักผมก็เก็บไว้นะครับนะไว้ ไว้เฮ็ดนะครับนะเพลงใดที่ผมเขียนแล้วบ่ค่อยโดนใจปานใดผมก็สิเก็บไว้ขายนะครับเพราะมีให้ขายนะครับนะผู้ใดสนใจก็เขามาเลือกเบิ่งได้นะครับนะก่อนซื้อจะเล่นให้ฟังด้วยนะครับนะ ราคามาตรฐานนะครับนะบ่แพงเกินไปนะครับนะ ก็ อย่าลืมนะครับนะฝากกดติดตามทางช่อง YouTube นะครับนะซายคาเรคคอร์ดวงเล็บช่องสอง กับอีกช่อง YouTube นะครับนะซายคาเรคคอร์ดนะสองช่องนะครับนะฝากกดติดตามนะครับนะหรือทางเพจ Facebook กับซายคาเรคคอร์ดนะครับนะ หรือทาง Facebook กับนิรัตน์ ปัชชาลีนะครับนะหรือผู้ใดต้องการติดต่อมาหาผมโดยตรงกับ อี ไอ ดี เอ็น ยู สามสาม กับอีกไลน์นะครับนะ อี ไอ ดี เอ็น ยู สามสี่ นะครับนะหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด สี่ สาม นะครับนะหรือเบอร์โทรกับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง ศูนย์ โอ้ไม่ครับเบอร์ใหม่ผมยังจำไม่ได้โทษที่เขาศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า นะครับนะสองเบอร์นี่นะครับสองไลน์ติดต่อมาได้นะครับนะ ก็ <coughs> อย่าลืมนะครับนะ ฝากกดติดตามนะครับนะเดี๋ยว จะ ทำผลงานไปเรื่อยครับเขียนเพลงไปเรื่อยนะครับถ้าเสร็จ เพลงไหนที่โดนใจเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นให้ฟังอีกนะครับนะแล้วก็สิค่อยๆหาทุนเก็บทุน เฮ็ดไปนำนะครับนะแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำนะครับนะก็ คนบ้านทางแสนเท่านั้นครับนะฝากกดติดตามนะก็อย่าลืมนะครับนะ อย่าเอาของผมไปเว้าว่าเฮ็ดค่ายพงค่ายเพลงนะครับผมบ่ได้เฮ็ดค่ายเพลงครับผมเฮ็ด ช่องทางต่างๆในการรับจ้างงานผมถ่ายทำ จ้างนั้นจ้างนี่ผมถ่ายนั่นนี่นะครับแล้วก็ถ่ายคลิปเพลงผมก็เฮ็ดไปนำทุนตัวเองเงินตัวเองนะครับผมบ่ได้ไปเอาเงินไปนะครับถ้าผู้ใดโดนหลอกนี่ คนหน้าตาจังไดเป็นส่วนเจ้าเฮ็ดหน้าตาแบบใดนั่นล่ะเอานำผู้นั้นอย่ามาเอานำผมนี่ผมอยู่ซื่อๆ ไปแล้วครับ